สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมงานส.สุพัตร์การช่างมาติดตั้งเครื่องหว่านข้าวอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ ช่างได้มาติดเครื่องตอนนี้ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ วันนี้มาติดตั้งเอ่อเป็นคูโบต้าห้าศูนย์หนึ่งแปดนะคะ เนี่ยค่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วกำลังจะ เอ่อแนะนำลูกค้าวิธี กลไกการทำงานของเครื่องหว่านข้าวนะคะ เครื่องหว่านข้าวส.สุพัตร์การช่างเป็นระบบจอดิจิตอล นี่ค่ะมีตัวเลข แสดงควบคุมการทำงาน ได้อย่างชัดเจน นะคะ นี่ค่ะ เป็นคูโบต้าห้าศูนย์หนึ่งแปดนะคะเครื่องหว่านข้าวส.สุพัตร์การช่างใส่กับรถไถได้ทุกรุ่น เป็นตัวถังสแตนเลส เนี่ย แข็งแรงทนทาน ตัวถังนี้จะใส่ข้าวได้ประมาณสองถุงปุ๋ยหรือเจ็ดสิบห้ากิโล นะคะ ความรัศมีการหว่านความกระจายของเครื่องนะคะรถไถจะวิ่งไปข้างหน้าความกระจายของเม็ดข้าวจะ กระจายอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะ จะหว่านเสมอ เท่าๆกันเลยค่ะ
ลุงเมียนั่นวะลูก เอาผ้าแยงเขียวมาใส่ ผ้าแยงเขียวมา
นี่ค่ะ
มันนั้นจะได้
การติดตั้งนะคะเป็นเอ่อรุ่นนี้เป็นห้าศูนย์หนึ่งแปด การติดตั้งก็จะประมาณนี้นะคะ จะจะจะติดตั้งตรงที่ตัวยันกระบอกมีน็อตสองตัวนี้ค่ะเวลาเราถอดออกก็น็อตสองตัวนี้แล้วก็ยกออกค่ะ นะคะ ที่ดูข้าวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ เปิดให้ยังไม่ได้เปิดแกะ เนี่ยค่ะที่ดูข้าวจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ทางเม็ดสวย
วิธีบำรุงรักษาของถังตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะมันเป็นตัวถังสแตนเลสอยู่แล้ว เวลาเราใช้งานเสร็จเราก็มาถอดเก็บไว้ในที่ร่มหรือที่อะไรก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็โดนโดนฝนโดนอะไรได้เป็นปกติได้ตามปกตินะคะ เนี่ยค่ะหน้าจอก็จะเอ่อ อยู่ตรงที่ร่มอยู่แล้วเราก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายก็ถอดเก็บไว้ได้ค่ะมีสายไฟ
ไม่มี เวลาหยุดเขาจะหยุดเขาเลย ไปจานก็ต้องไปหยุดหรอก
พ่อไปพ่อไปดูเอ่ยตรงกล่องที่ช่างเขาสอน
ไปจานจานหลังก็ต้องหยุดคือให้หยุดที่ เวลาหวานเปิดแค่เรื่องนี้เลยเปิดแค่ไว้เขาตัวนี้ก็
กลไกการทำงานของเครื่อง
เวลาจะเอาเขานาอะไรเดี๋ยวยี่สิบเนี่ยบางๆเลย เวลาเขาหวานขันยักหัวหนาหรือบางเขาก็หวานเปล่าๆก่อนไปจักหนาหนึ่งก่อนก็หยุดก่อนมันบอกกันลงมาเบิ่งหนายี่สิบพอดีบ่
เราก็ลงไปเบิ่งว่ามัน
กันว่าพอดีก็หมุนขึ้นอีกเอานับ ได้
ผมว่าก็สิประมาณสามสิบนี่ละพอดี
ครับ
อยู่ประมาณนี้
<laughs> เรียกว่าแถวนี้เออ
แล้วแต่เฮาแลนคือกันครับ
ครับครับครับ
เนี่ย ความหนามัน ตอนนี้ หนาขึ้นไปอีกมันก็หนา พอลอยนึง
ร้อยหนึ่งแปดเก้า
จะเอาหนาหรือบางก็ได้
อันนี้เขาก็ขับไปไถไปพร้อมเลยทีเดียวจบทีเดียว
เอาเอาเหวี่ยงเม็ดข้าวแบบใกล้ๆหรือไปไกลๆก็ได้ค่ะ
ปาดประเทศได้จริงๆ สามไง หมู่บ้านผมเป็นธงแบบไงเลยเต็ม
แม้หน้าทางหลังมันกว้างนะผมเคยไปอยู่
ครับ <laughs> ธงกวางเลย
บ่มีต้นไม้สักต้นเนาะทางสุรินทร์
คันคันมันน้อยๆอีหลีเฮามันยังบ่ต้องนั่งเฮาหวานซื่อๆก็ได้แล่นหวานซื่อ